เคสงอเดี๋ยวนะเล็งให้ก่อนนะตึ๊ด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 ครับพบกันอีกแล้วนะครับ BBmac Service นะครับผมวันนี้เรามาพบกับตัว Non Touch Bar นะครับตัวนี้จอเป็นเส้นนะครับนะเห็นชัดไหมครับ มีรอยอยู่ด้านบนนะครับ รอยที่มุม แล้วก็ body ของจอก็งอนิดนึงนะครับแอนตัวนี้เป็นโมเดล A1708 นะ จอแท้นะครับ มีบาร์โค้ดพร้อม ซีลใหม่เลยนะครับ body นี่เพิ่งเห็นนะครับนี่ อยู่บริเวณนี้นะครับ มีรอยบุบ โอเคนะครับ มาเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เปิดดูกัน ให้หน่อย ฝุ่นนะ โอ้ body เอ็นนิดหน่อย ไม่ค่อยตรงนะนี่ กดซ้ายขวาได้เลยนะครับเปลี่ยนจอเลยดีกว่าเปลี่ยนก็ไม่ต้องทิ้งไว้นะครับอาการนี้ก็สามารถรอรับได้เลยนะครับอันนี้จะมีคราบในส่วนของขนหรือฝุ่นนะครับเราก็คลีนทำความสะอาดให้ทั้งหมด ใช้เวลาโดยประมาณก็ 1-2 ชั่วโมงนะครับคลีนทำความสะอาดด้วยทั้งหมดได้เวลาอันสมควรที่จะปลดจอเก่าเพื่อใส่จอใหม่กันแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย นะครับหลังจากที่เปลี่ยนจอเก่านะครับจะมีรอย ในส่วนนี้เป็นเคสนะครับ body ของลูกค้านะครับไม่ตรงนะครับแอนเลยนะครับแต่ในส่วนของบอร์ดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังใช้งานได้จะเป็นในฝั่งของชุด touchpad นะครับแอนตรงกลางเดี๋ยวเราลองดัดดูนะครับว่าได้ไหมใส่จอไปก็จะปิดไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วนะครับอันนี้ ยกบอร์ดเลยครับเมนบอร์ดไม่แอนก็ปกตินะครับเมนบอร์ดเอา touchpad ออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็ดัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะตรงเท่าที่ตรงที่สุดแล้วประมาณนี้นะครับเปลี่ยนจอแล้วก็แก้ไขชุด body ให้ด้วยนะครับได้ประมาณนี้แหละครับประมาณ 90% นะครับเมื่อกี้ถือว่างอเยอะมากนะ trackpad เราต้องออกก่อนนะครับไม่งั้นพังแน่นอนครับผม นี่ นะครับต้องเอาออกก่อน มาเดี๋ยวทำการ เอาชุด touchpad กลับไปเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนจอไม่นานนะครับแต่จะเสียเวลาแค่ดัด body นิดหน่อยครับผมเครื่องลูกค้าจะได้สมบูรณ์หน่อยนะครับถ้าปล่อยไปไม่สามารถปิดจอได้แบบสนิทนะครับจอจะเผยอแล้วจะมีโอกาสทำให้จอแตกได้นะครับอันตราย มาใส่จอกันนะครับ ดูเรื่องสีกันนะครับเมื่อกี้เป็นเส้นอันนี้เป็นเมนบอร์ดรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดได้อัปเกรดฮาร์ดดิสก์อันนี้ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ memory RAM นะครับ memory RAM จะอยู่ในนี้นะครับมีทั้งหมด4เม็ดนะครับฝั่งละ2สามารถอัปเกรดได้16จิกเลยสูงสุดนะครับ หลังจากขั้นตอนที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ balance จอนะครับเราต้องตั้งให้ด้วยนะครับไม่งั้นจอจะไปขบกันนะครับตอนเปิดอันนี้นะครับเราก็ตั้ง balance จอให้เรียบร้อยแล้วใส่ครบทุกชิ้นนะครับถอดทุกชิ้นก็ใส่กลับทุกชิ้นเช่นกันครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของฝุ่นนะครับเราก็ทำการ clean ให้เรียบร้อย แต่ในส่วนของ body ตัว body ทำให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวมาชมภาพกันสักหน่อยว่า สีสันสวยงามเหมือนเดิม สีสันสวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลดเพิ่มแสงหน่อย เพิ่มแสงสุดแล้ว โอเค สีสันสวยงามนะครับเหมือนเดิมสีสดโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเปลี่ยนจอยกชุดนะครับพร้อมกับดัด body ให้คุณลูกค้าแล้วด้วย นะ ประมาณ 95% นะครับที่ดัดไปนะครับ ถือว่า โอเคใช้ได้ touchpad ก็ใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันนะครับตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ Non Touch Bar 13 นิ้วปี 2017 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม น่า มีซีลนะครับอันนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปแกะเองครับผม ฝากร้านหรือ Channel เราไว้ด้วยนะครับ BBmac Service นะครับผม จะมาทางร้านเราก็แผนที่นะครับอยู่ด้านนี้นะครับสาขารามครับผม แล้วก็ด้านนี้เลยครับสาขารังสิตนะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับเว็บไซต์ www.bbmacservice.com นะครับผมแล้วก็ LINE แอดจะแอดเข้ามาสอบถาม สินค้าอาการนะครับเป็นยังไงบ้างก็ @bbmaxservice นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับ /bbmaxservice เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ติดตามช่องเรากดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม